สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับนักลงทุนทุกท่านเข้าสู่รายการแก๊ง4โมงเย็นนะครับวันนี้วันศุกร์ที่เท่าไหร่นะ20 26อะ
วันนี้26ครับพี่โจ26 กันยา
26 กันยายนนะครับ2569อยู่กับคุณออสอดุลบิสกะและก็ผมธนะชัย ณ นครนะครับ
ครับ
แหมวันนี้หุ้นไทยก็ซึมลงเล็กน้อยนะ
ซึมอีกแล้วพี่โจวันศุกร์นะครับผม
วันศุกร์ด้วย
ก็ตอนนี้ลงมา 8 จุดด้วยกันครับพี่โจครับอยู่ที่
ครับครับ
1,278 จุดครับมูลค่าการซื้อขายก็ยังเบาบางอยู่ครับ
ครับ อืม
29,243 ล้านบาทนะครับผม
อ๋อ
วันนี้ถ้าเห็นครับคือวันนี้ลงมา 8 จุดแต่เดลต้าก็ลงไปก็เกือบ 8 จุดเลยนะถ้าดูครับผมเดลต้าลงไป
เออ
7 บาทด้วยกันนะครับผม
ครับครับ
มีแอดวานซ์ที่ปรับตัวลงแอดวานซ์ก็ตัวกดนะครับผมแล้วก็มีตัว กราฟนี่ลงเล็กน้อยนะครับผมซึ่งเหมือนเมื่อกี้คุยกับพี่โจก็บอกว่ากราฟนี่ลงมาอยู่แถวๆแนวรับอยู่ยังไม่หลุดสักที
อ่า คือ คือ43บาท25สตางค์
ครับ
นะครับเป็นแนวรับเมื่อเนี่ย3วันละนะครับลงมาที่บริเวณ43บาท25แล้วเราไม่หลุดนะครับแล้วไม่หลุดก็ จริงๆวันนี้มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ อะไรโรงไฟฟ้าเขาด้วยนี่เห็นแจ้งตลาดใช่ไหม
ครับ
ก็ยังไม่พอที่จะเป็น sentiment บวกให้กับทางด้านเกาได้อีก นะครับ
เหมือนว่าจัดหากังหันลมพี่โจ้สี่
เอออ๋อเออเออ
โครงการวินฟาร์มมั้งครับผมครับ
ครับครับ ครับ อืม
ครับผมก็ยังไม่ได้ ช่วยทำให้ราคาเด้งกลับมาได้นะ
เออ
ครับผมซึ่งมีข่าวดีบอกเลยว่าเกาก็ยังมีข่าวดี
ครับ
นะครับผมครับ
ครับ
ส่วนวันนี้ แบงค์พี่โจ้เคแบงค์วันนี้เสมอตัวละเมื่อกี้ยังบวกอยู่
เออ
KTB เป็นไงครับพี่โจ้
KTB ก็โอเคนะครับ25 บาทไม่หลุดนะคือเขาปิด25 บาทได้อะนะครับผมอ่ะเดี๋ยว
อืม
หุ้น วันนี้แล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าวันจันทร์จะมีแถลงนโยบายละ
อ่า
นะครับรัฐบาลใหม่เริ่มทำงานละนะครับเดี๋ยวไปสอบถามจากคุณวิกิต ถิระวรรณรัตน์ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชนกันนะครับสวัสดีครับพี่วิกฤต
ครับ สวัสดีครับ
ครับ วันนี้ สัปดาห์หน้ามองตลาดหุ้นอย่างไรบ้างครับ
ตลาดพักฐานลงมาประมาณสัก 5 วันแล้วนะครับ 5 วันทำการก็ตั้งหลักได้ตรง
อืมครับ
1,270 นะซึ่งผมมองว่า เป๊ะนะในมุมมองที่ว่าลงมาเนี่ย แล้วยืนนะครับแล้วก็ออกข้าง ถ้าเป็นทรงแบบเนี้ยตลาดน่าจะเล่นขึ้นต่อนะครับในสัปดาห์หน้า ซึ่งถ้ามองว่าในส่วนของการเล่นขึ้นต่อนั้นเนี่ย นะผมวัดจากอะไรนะหรือดูจากอะไรผมว่าหนึ่ง ถ้าเราดูจากบรรยากาศในการลงทุนนะอาจจะดูจากภาพรวมดัชนีในรอบนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าเวลาหุ้นที่โดนทำกำไรนะครับหรือว่า take profit เนี่ย ต่อให้เป็นตัวที่มันมีน้ำหนักกับดัชนีอย่างเช่นเดลต้าวันนี้ นะครับตัวภาพตลาดเองก็จะมีลักษณะหุ้นตัวอื่น ช่วยหนุนขึ้นมาหรือว่าหมุนขึ้นมาเล่น นะซึ่งในสัปดาห์นี้ตัวที่เด่นๆก็คงจะเป็นในฝั่งของพวกตัวพลังงานแล้วก็ปิโตร นะครับที่เมื่อช่วงประมาณสักเมื่อวานนะก็หนุนขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการหมุนกลุ่มนะครับในรูปแบบแบบนี้นะมันเป็นตัวที่บอกว่า risk appetite ในตลาดเนี่ยหรือว่าความต้องการที่จะลงทุนหรืออยากจะถือหุ้นต่อเพราะว่าอาจจะทุนต่ำนะครับแล้วเอาเงินส่วนกำไรมาหมุนหุ้นต่อนะครับเล่นขึ้นข้างบน มันยังเป็นโมเมนตัมแบบนี้ แสดงว่าตลาดเนี่ยยังไม่อยากจะลง แต่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะวัดอารมณ์ตลาดอยู่ทุกวันนะครับว่าหุ้นในการสับตัวเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาในแต่ละวันเนี่ยมันเป็นยังไง
อืม
นะซึ่งอย่างที่อธิบายนะครับว่าผมดูจากอารมณ์แล้วก็ mood and tone ของตลาดในรอบนี้ผมว่าดีนะครับไม่ได้แย่ทีนี้ถ้าดูจากในเรื่องของตัวกระแสข่าวนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งบวกหรือจะเป็นลบ นะก็อยากจะรู้เหมือนกันครับว่ามันมีผลนะกับตัวของราคาหุ้นอย่างไรบ้างในสัปดาห์นี้ นะก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยออกมาในโทนที่คิดว่าไม่น่าจะเป็นลบ นะอย่างยกตัวอย่างเช่นนะครับบาทแข็งนะแต่ว่าก็เริ่มกลับมาทรงตัวในระดับอ่อนค่าได้สิ่งที่เห็นก็คือนะคาดการณ์กำไรหุ้นอย่าง ITC เนี่ย ซึ่งเป็นหุ้นส่งออกนะครับชัดๆอยู่แล้วเนี่ยก็จะเห็นโมเมนตัมของกำไรที่ดีนะซึ่งไตรมาสที่3เนี่ยตัวเลข P-view เนี่ยผมว่ายังไม่ได้ต่างมาจากเดิมที่700กว่าล้านบาทที่เราทำเอาไว้นะครับแล้วก็บาทแข็งปรากฏว่าผลกระทบกับหุ้นซึ่งอย่างตัว ITC เองเขาก็บริหารจัดการในตัวของ Gross Margin ทำได้ดี นะก็เลยทำให้ตัวของกำไรเนี่ยไม่ได้ตกลงมาแม้ว่าบาทมันจะแข็งอันนี้เป็นสัญญาณที่ดีครับเพราะอย่างที่อธิบายไปครับว่า หลายคนก็มองประเด็นตรงนี้แล้วจะมีผลกระทบยังไงกับหุ้นบ้างมีข่าวลบอะไรมีข่าวบวกอะไรซึ่งเท่าที่ดูแล้วผมว่า ต่อให้เป็นข่าวด้านลบเนี่ยก็ไม่ได้ impact อะไรกับราคาหุ้นมากนักนะครับแล้วก็ตรงกันข้ามถ้าเป็นข่าวด้านบวกราคาหุ้นดูเหมือนจะพร้อมเขาเรียกว่าสนองต่อข่าวที่เป็นด้านบวก อย่างยกตัวอย่างก็ได้นะครับในช่วงของกลางสัปดาห์ราคาน้ำมันเริ่ม rebound
อืมครับ
แต่พอ rebound เนี่ยอย่างปตท.สผ.ก็บวกขึ้นมาได้ 3% 4% อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น ถ้าไล่ดูเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้วยอารมณ์บรรยากาศในการลงทุนนะครับพื้นฐานของหุ้นแต่ละตัวที่หลายคนกังวลเรื่องบาทแข็งจะมีผลกระทบแต่เท่าที่ดูตอนนี้นะณปัจจุบันเนี่ยผมว่า ยังไม่พอที่จะกดดันให้ตลาดมันหุ้นยังไม่พอที่จะกดดันให้ราคาหุ้นในแต่ละตัวเนี่ยในตลาดเนี่ยมันตกลงมาอย่างมีนัยยะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังมองว่าโอกาสทะลุขึ้นไป 1,300 ยังมีความเป็นไปได้นะครับอาทิตย์หน้าน่าจะขึ้นในลักษณะที่เป็น sideway ถึง sideway up นะครับก็คือไม่มีการกลับลงมาต่ำกว่า 1,270 นะซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีส่วนด้านบนก็ไปรอลุ้นทะลุ 1,300 กันครับ
ครับถ้าอย่างนี้ดัชนีจะกลับขึ้นไปที่
ครับ
1,300 จุดเนี่ยหุ้นกลุ่มไหนตัวไหนที่มองว่าน่าจะพาขึ้นไปได้ครับ
ครับ โอเคก็เป็นคำถามที่เจาะประเด็นดีเพราะว่าผมมองเนี่ยกระแสหรือว่าธีมของการลงทุน ตอนนี้น่าจะมีอยู่3เรื่องหลักนะครับ1บาทนะครับที่มันอ่อน เริ่มอ่อนขึ้นมาเนี่ยจากเดิมที่มันแข็งค่ามากๆจะทรงตัวมีเสถียรภาพได้ดีกว่าเดิมไหมถ้าทำได้ดีนะครับผมว่าหุ้นที่มันเชื่อมโยงกับภาคบริการไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวโรงแรม หรือจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคน่าสนใจนะรวมไปถึงหุ้นส่งออกด้วย นะครับอันนี้ก็เป็นธีมแรกนะซึ่งถ้าถามว่ามีหุ้นอะไรที่มองแล้วมันน่าจะถือข้ามสัปดาห์แล้วก็ดูแล้วน่าสนใจมีประเด็นสนับสนุนรายตัวผมว่า AOT อันนี้ตรงๆนะครับก็
อืม
พึ่งพิงกับภาคบริการอันนี้ใช่แต่ถ้าบาทมันทรงตัวมีการท่องเที่ยวที่มีการบุ๊กเข้ามาไม่ว่าจะเป็นช่วง Golden Week ของจีนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งตอนนี้เราต้องดูยอดที่มัน booking เข้ามาจนถึงต้นปีหน้าละนะครับในเรื่องของตัวฤดูกาล ยอดทำได้ค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นเนี่ยในภาพที่เป็นตัวของปริมาณหรือว่า จำนวนผู้โดยสารคนเดินทางเข้าออกเนี่ยมันยังทรงตัวได้หรือจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยสิ่งที่น่าจับตาดูก็คือต้นปีหน้านะฮะการเก็บขึ้นค่าภาษีสนามบิน แต่ถ้าเฟสแรกทำได้เนี่ยจะกลายเป็น upside นะครับเพราะว่าคนจะเริ่มคาดหวังแล้วว่าเฟสที่2อีก100 บาทน่าจะตามมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าตัว AOT น่าสนใจนะครับอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ลิงก์กับในเรื่องของตัวบาทอ่อนอาจจะเป็นทางอ้อมแต่ถามว่าก็ได้ประโยชน์เหมือนกันเรื่องที่2นะครับแน่นอนกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนโยบายยกระดับในเรื่องของตัวตลาดหุ้นไทยแต่ซึ่งเมื่อวานเองผมว่าทางทีมงานเศรษฐกิจทางนายกอนุทินและเดินทางไปยังตลาดหลักทรัพย์ก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่าท่านก็คงจะให้ความสำคัญที่อยากจะเห็นตลาดหุ้นตลาดทุนไทยกลับมาเป็นแหล่งระดมทุนที่จะช่วยภาคอุตสาหกรรมต่างๆในการขยายตัวนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยกลไกและบทบาทของตลาดหุ้นเนี่ยมันหายไปในช่วง2ปีนะคนก็ อย่างที่เห็นครับสภาพการลงทุนในช่วงที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นการยกระดับในส่วนนี้ไม่ว่าจะเป็นมาตรการต่างๆที่จะออกมาในระยะกลางหรือสั้นก็แล้วแต่ ผมว่าน่าจะทำได้ดีได้เร็วแล้วก็ควิกวินน่าจะหนุน ภาพรวมบรรยากาศในการลงทุนตลาดหุ้นไทยได้ที่สำคัญก็คือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นอันนี้ตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะครับคนละครึ่ง plus อันนี้เป็นบวกกับภาคอุปโภคบริโภคในประเทศซึ่งถามว่ามีหุ้นอะไรน่าสนใจในธีมนี้ผมแนะนำเป็นตัว CPAXT แต่เพราะว่าถ้าจะเติม Stock ในโชห่วยผมว่ามัน CPAXT มันก็ตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะน่าจะเป็นหุ้นที่ได้ประโยชน์ เรื่องที่3อาจจะเป็นเรื่องของปัจจัยเฉพาะตัวนะครับก็คืออย่างเช่นเรื่องการส่งตัวผู้ป่วยของคูเวตนะครับก็ต้องรอความชัดเจนซึ่งกลุ่มโรงพยาบาลในบ้านเราหลายตัวก็มีโอกาสแต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงและก็น่าสนใจก็จะมีอย่างเช่นบำรุงราษฎร์นะครับหรือแม้แต่ในเรื่องของตัวทิศทางราคาน้ำมันซึ่งรอบนี้ผมเห็นว่าราคาน้ำมันเป็น asset class เดียวที่ยังอยู่ข้างล่าง ทองคำเอ่ยบิตคอยเอ่ยนะครับพันธบัตรเอ่ยมันขึ้นไปกันหมดละนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าไอ้ตัวของราคาน้ำมันนะปัจจุบันเนี่ยน่าจะมีโอกาสลุ้นในเรื่องของการเล่น rebound
อืมครับ
ถ้า rebound ขึ้นมาอาจจะด้วยปัจจัยฤดูกาลจากด้วยอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับหรือแม้แต่ GDP อเมริกาคืนนี้ออกมาแล้วมันดีเกินคาดหลีกเลี่ยงการถดถอยได้ผมว่าหุ้นอย่างปตท.สผ.เงี้ยไทยออยล์ IVL น่าสนใจอันนี้ก็เป็นชุดหุ้นครับที่ผมว่ามันครอบคลุมหมดทุกกระแสของการลงทุนในช่วงนี้เลยครับ
ครับอืม
อืมครับ ครับย้อนกลับมาที่ว่า ตอนแรกนะครับบอกว่าหุ้นเด่นคือมีพลังงานกับปิโตรนะครับผมขอเจาะ ตัวหน่อยนะครับว่าตัวไหนน่าเล่นหอก
ครับ
ข้ามสัปดาห์ไปอะครับ
ก็เล็งไว้ในส่วนตัวไทยออยล์กับปตท.สผ.นะครับอันนี้เป็นต้นน้ำนะถ้าน้ำมันเราเชื่อว่าจะขึ้นผมว่าสผ.ตอบโจทย์ที่สุด
อืม
นะครับแล้วก็ถ้าเราเชื่อว่าฤดูมรสุมมานะฮะค่าการกลั่นอะไรต่างๆน่าจะกลับขึ้นไปด้วยผมว่าไทยออยล์ก็ตอบโจทย์ครับอันนี้เป็น2ตัวหลักที่ผมมองสำหรับหุ้นที่มันเชื่อมโยงกับราคาน้ำมันครับ
อืม อืม
อืมอืม
ครับ
ครับผมครับ วันนี้มีหุ้นแนะนำอะไรเพิ่มเติมบ้างหรือเปล่าครับเอาไว้ไปเล่นสัปดาห์หน้าซื้อวันนี้
อ่า
แค่นี้ผมว่าเยอะแล้วครับ AOT เอ่ยปตทสผเอ่ยผมว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับ
ครับ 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 หากเป็นหุ้น
ครับ
การเทรดเล่น
ขนาดกลางขนาดเล็กนี่พอจะมีคำแนะนำอย่างไรบ้างหรือเปล่าครับ
ก็จะมีตัว ITC ครับถ้าเป็นกลางค่อนมันเล็กหน่อย
อ๋อ ITC นะ ครับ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 
ครับอันนี้ก็คือ earning momentum earning preview แนวโน้มกำไรที่ทำได้ดีครับ
ครับ
อืม
อืมอืม
ครับงั้นคุณวิกิตมีฝากอะไรนักลงทุนไหมครับผมว่าสัปดาห์หน้ามองแล้ว
ครับ
ยังไงครับผมว่ามองแล้วว่า SET น่าจะไปต่อมีทดสอบยังไงก็1,300อย่างเงี้ยครับผม
ครับ ครับเราอึดอัดกับตลาดหุ้นขาลงกันมาหลายปีแล้วนะฮะผมว่าตอนนี้สัญญาณดีแล้วฟ้าเปิด
อืม
นะครับเราควรจะต้องเล็งหาหุ้นแล้วก็มองจังหวะในเรื่องของการทั้ง trading ก็ได้จะเริ่มลงทุนตอนนี้ผมว่าก็ยังไม่สายนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้มองเป็นโอกาสครับรอบนี้ตลาดหุ้นน่าจะ ฟ้าเปิดอย่างที่บอกครับน่าจะทางโล่งทางสะดวกมากขึ้น
ครับครับขอบคุณคุณวิกิตบ้างนะครับวันนี้
อืม ครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับ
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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ก็ คือ ตอนนี้เล่นหุ้น Big Cap เนี่ยน่าจะปลอดภัยสุดละ Big Cap ที่ย่อตัวลงมานะ
ใช่ ใช่ครับพี่โจครับ
แล้วก็มี story ที่อิงกับ
เมื่อกี้
เกี่ยวกับเรื่องของนโยบายภาครัฐ
ภาครัฐนะครับผมก็เหมือนคนละครึ่งพัดอย่างเงี้ยครับผมก็กลุ่มค้าปลีกนะ
นะ อ่า ใช่ใช่ใช่ ใช่
วันนี้ก็เห็นกลุ่มค้าปลีกหลายๆตัวที่ปรับตัวกลับมาปรับตัวขึ้นนะครับผมหลังจากที่ก่อนหน้ารับข่าวแล้วก็เล่นกันไปแล้วนะครับแล้วก็มีการพักตัวแต่เหมือนว่าวันนี้หลายตัวนะครับผมก็กลับมาอีกครั้งนะครับผมแล้วก็เหมือนกลุ่ม
ใช่ เออเออ อ่า อ่า อ่า
ที่คุณวิกฤตว่ากลุ่มพลังงานปิโตอย่างเงี้ยครับผมก็ถือว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจอยู่นะ
อืม ผมว่าเล่นรอบพวกนี้แหละแล้วก็แบงก์อีกกลุ่มหนึ่งแล้วกันนะครับเล่นรอบเล่นรอบก็ไปเรื่อยๆก่อนนะครับหุ้นกลางเล็กเนี่ยมันยังเป็นอะไรที่แบบคือส่วนตัวนะ
อืม อ่าครับ ครับ
ผมมองว่ามันยังค่อนข้างอันตรายคือ
อืม
ตอนที่ดัชนีขึ้นมาเนี่ย
ครับ
หุ้นกลางเล็กสังเกตไหมเขาขึ้นมานิดเดียวเอง ค่อยๆขึ้นแต่พอ
อ่า ใช่ พอลงนี่แหละ
ไอ้ข้างบนมันพักฐานไอ้เนี่ยมันลงแบบ
อ่าฮะ
มันลงมามากกว่าเดิมอีก
ใช่
นะครับผม
นะครับ
ก็เล่น Big Cap ดีกว่า
อืม
นะครับผมอย่างผมเองเนี่ย ผมก็ที่ผ่านมาก็เข้า
อืม
Big Cap นะ
ครับ
เออก็ลงก็ซื้อกล้าที่จะถัวเฉลี่ย
อือฮึ อืม
เออพอถัวเฉลี่ยแล้วพอราคาก็ดีดกลับมาเออมันโอเคจริงๆนะนี่มีคุณยิ้มยิ้มบอกว่า
ครับ ไหนครับ
สวัสดีครับพี่ๆอย่าหลุด 1,280 นะไหว้ละใช่
อืม
อย่าหลุดนะครับคือจริงๆแล้ว 1,280 1,200 ผมให้ 1,275 1,270 เลยแล้วกัน
อ่า อ่าครับ
นะอย่าหลุด
อย่าหลุดนะ
ใช่อย่าหลุดนะครับ คือจริงๆอ่ะเราไม่ได้เล่นดัชนีแต่ทีเนี้ย
ครับ
พอดัชนีที่มันเป็นภาพรวมเนี่ยมันหลุดแนวรับทางเทคนิคมันเป็นหลุดแนวรับเกี่ยวกับเรื่องเส้นค่าเฉลี่ยอะไรกี่วันนั่นแหละนะครับคือคนมันจะทิ้งหุ้นขายทำกำไรไงนึกออกใช่ไหม
อืม อืม ครับเพราะกลัวว่า
บาง
sentiment อาจจะเสียละ
ใช่
ถ้าหลุดแนวรับไปอย่างเงี้ยพี่โจ
ใช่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 บางหุ้นเองเนี่ยแม้ว่าแนวโน้มผลประกอบการอาจจะดีแต่แบบคนมองว่าเฮ้ยภาพรวม มัน กลัวมันจะทิ้งหุ้นออกมากลัวแบบภาพรวมตลาด
อืม ภาพรวม
หุ้นจะลงอ่ะ
แต่จริงๆแต่จริงๆวันเนี้ยผมว่าไม่น่ากลัวนะที่ลงมาคือเดลต้าตัวเดียวนะพี่โจ
มันก็จะต้องมีการขายปรับพอร์ตออกไป ใช่
ครับแต่ภาพรวมใหญ่คือยังดูดีนะเห็นไล่ตัวแต่ละกลุ่มอ่ะนะครับผมหุ้น
ครับครับ
Big Cap ตรงเนี้ย
คุณ
บางตัวก็เห็นไหมครับผมว่ายังบวกได้อยู่นะ
ครับ ครับผมครับ
อืม
คุณภูผาก็ทักทายเข้ามานะครับคุณก็บอก 1,278 แล้วนะครับนี่ตอนนี้
อืม
1,280 แล้วนะครับ
ค่ะ
<laughs> อ่ะแล้วก็ มีคุณสมโชคก็บอกสวัสดีครับชาวแก๊ง อ๋อพัดใช่ไหม
ครับ
เข้าได้หรือเปล่า
พีรพัฒน์
PS ใช่นั่นแหละครับพีรพัฒน์แหละครับพีรพัฒน์
ครับพีรพัฒน์ผมว่า พีรพัฒน์ถ้ามองอ่ะ
P อ่ะ P R A P A T P R A P A T
พีรพัฒน์นะครับผมซึ่งราคาพีรพัฒน์ตอนนี้อยู่ที่บาท2ตังค์นะครับผมถามว่าลักษณะของกราฟพอขึ้นมายืนเหนือ1บาทได้นะครับผมก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้พี่โจแล้วก็น่าจะได้รับในส่ง
ครับ ครับ
คนละครึ่ง
ครับ
ด้วย
ครับผมครับแหมนี่ผมใส่ผมคงต้องไปตัดแว่นใหม่ละคือผมใช้เลนส์แบบที่เป็นเลนส์
นะครับ ค่ะ
progressive ไง
อ๋อ
เวลามันจะมองมันก็ต้องขยับขยับนิดหน่อย
อ่าฮะ
ตอนนี้มันมองไม่ค่อยชัดแล้วมันต้องมองแบบทะลุแว่นอย่างนี้
<laughs>
<laughs> นะครับผม
เนาะ
นะครับใส่ อ่ะนี่ คุณปิญญาบอกสวัสดีครับพี่โจพี่ออส วันพักเทรดออกมาพักผ่อนครับหัวหิน โอ้คุณปิญญาก็วันนี้พักเทรด
ดี
เที่ยวให้สนุกนะครับ Have a nice trip นะครับผม
ครับผม
เขาบอกว่าตามคำแนะนำที่พี่โจบอกเมื่อวันใช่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 คือหุ้นพักฐานเนี่ยอย่าไปสู้กับเขา
อืม
นะ
ค่ะ
เออ
รอก่อนรอจังหวะ
เออเออเออ
เพราะว่า ถ้าว่า พักตัวไหมฮะแบบว่าถ้าพักฐานหรือปรับฐานเนี่ยปรับฐานเนี่ยผมว่ามันเป็นขาลงนะถ้าปรับฐานอ่ะก็อย่าเพิ่งไปสู้นะครับผมรอหาดักตัวดีๆมากกว่า
เออเออเออ เออเออเออ ใช่ใช่ ใช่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 นะครับหัวหินก็มีคาเฟ่กาแฟ ริมทะเลน่านั่งเยอะแยะนะครับ
อืม
สบายสบายนะครับผมก็ชอบไป นะครับ ผมมีเพื่อนเขาเป็นเจ้าของโรงแรมที่หัวหินด้วยนะเขาก็ทำพวกคาเฟ่ทำอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
อืมเป็นไง ครับ
อ่ะแล้วก็มีคุณเอก็บอกว่าสวัสดีวันศุกร์สวัสดีเช่นเดียวกันนะครับ คุณปราแมนก็บอกสวัสดีครับสวัสดีนะครับคุณมาริสาก็บอกว่าทีแคปกับบางจาก
ครับ ทีแคปนี่ถ้าดูราคาหุ้น
คุณมาริสาถามทีแคปบางจากมาบ่อยมากเลย
ครับ
<laughs> อ่ะไม่เป็นไร
ทีแคปอะคือราคายังแข็งอยู่นะพี่โจถ้าดูนะครับผมก็เขาก็อยู่
อืม
ในกรอบเนี่ยคือ49บาท75
ครับ
นะครับผมแล้วก็กรอบด้านบนก็อยู่ประมาณ51บาท25
ครับ
ถึง51บาท75นะครับผมผมว่าน่าจะอยู่เนี่ยกรอบประมาณนี้แหละของ
เออ เออ
TCAP นะครับ
ทีแคปเนี่ยอย่างที่เคยบอกคือเขาเป็นหุ้นปันผลไง
ใช่
ราคาย่อมาเนี่ยก็รับได้นะครับผม
อืม
อืม อ่ะ
ครับบางจากใช่ไหมครับบางจากถ้าลักษณะของเทคนิคบางจากมีโอกาสขึ้นได้ครับผมก็ลุ้นทดสอบต้านถัดไปก็ประมาณ32บาทนะครับ32บาทถึง32บาท33ตังค์ครับไอ้ 30 โทษที 32บาท
ใช่บางจาก SCG อ่ะเอาครับอ่ะ
เดี๋ยวนะโทษทีนะครับเมื่อกี้32บาท30ตังค์ครับ
แต่วันนี้ไม่น่าเข้านะครับ
อืม
วันนี้ไม่น่าเข้าถ้าจะเข้านี่ไปรอวันจันทร์ดีกว่านะครับโผล่มาวันจันทร์อาจจะลงได้นะครับอ่ะSCGP ราคาจะไปต่อได้หรือเปล่า ไปต่อได้นะผมว่า แนวรับเท่าไหร่19 บาท 20 19 บาท 30 20 30ประมาณนี้
อืม
แต่มันได้แค่ช่องสองช่องเองไง
สองช่องเดี๋ยวนะแต่เต็มที่อ่ะ19บาท30 40ใช่พี่โจ
เนอะ ประมาณนั้นแหละ
สองช่องสามช่อง
ได้ใช่ใช่ใช่
ก็ลองดู
แต่ก็พอมีโอกาสที่จะไปต่อได้
อืม
นะครับผมสำหรับตัวของ SCGP ไปได้แค่นี้แหละนะครับไม่น่าจะผ่านแนวต้านนะครับเต็มที่คือ 19.50 บาทอะนะครับผมไม่น่าผ่านละพยายามขึ้นไปทดสอบหลายครั้งแล้วเราไม่ผ่านนะครับ
อืมครับ
แล้วก็ AOT เมื่อไหร่จะขึ้นทะลุ 40 บาทได้ครับคืออย่างนี้ AOT เนี่ยแหม ผมไม่อยากบอกเลยผมว่าติดอยู่ที่ 39 บาท 75แต่ผมมันไม่ได้ถัวเฉลี่ยตอนที่เขาลงมานะ
อือหือ อ๋อครับ
แล้วเมื่อวานนะเขาขึ้นมาแต่ 40 บาท
40 ใช่
แล้วผมปล่อยแล้วผมดีใจมากเลยเพราะผมซื้อไปเยอะมากเลย
ค่ะ ก็
แต่ คือผมว่า 40 บาทเป็นแนวต้านเขาเลยอ่ะ
แนนต้าแนนต้าจิตวิทยาเลยครับ
ใช่ใช่ ใช่ นะครับ
แต่ผมเมื่อกี้คุณวิกิตเขาก็แนะอยู่นะเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่
AOT อ่ะก็ลองดูผมว่านะ
คือหากเราดูกราฟเดือนเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันพยายามที่จะขึ้นได้นะ
อืม
แต่ร้อยเขาผ่าน 40 แล้วกันนะครับคือผมมองว่า มันผ่านอยู่แล้วล่ะ
อ่า
นะวันนี้เห็นเขามีแถลงข่าวด้วยนี่ AOT อ่ะเกี่ยวกับเรื่องของจำนวนเที่ยวบินจำนวนนักท่องเที่ยวใช่ป่ะ
เพิ่มขึ้นใช่ครับเพิ่มขึ้นแล้วยี่อ่ะใกล้แล้วเนี่ยไตรมาสสี่เนี่ย
นะ เออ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 
high season แล้วนะพี่โจครับ
เออใช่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 
ก็ลองดูครับผมว่ามีโอกาสผ่านได้40
อาจจะต้องถือ อีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะสักเดือนหนึ่งอะนะ
อดใจอีกนิดนึงนะ
กั้นใจหน่อยนะครับแต่ไปแน่นอนนะครับผมราคา AOT นะครับเดี๋ยวไตรมาส 4เนี่ยไตรมาส 4 ก็คือไตรมาส 1ของเขา
อืม
นะครับของ AOT นะครับเข้าช่วง High Season คนเดินทางกันขวักไขว่แล้ว
อืม
นะ
เนี่ยผมไปสนามบินเพิ่งไปมาพี่โจก็เห็นฝรั่งอะไรเขาก็เริ่มมาเยอะแล้วนะ
อดใจหน่อย เรา ใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่นี่วันนี้ที่เขาแถลงข่าวเขาบอกว่านักท่องเที่ยวทางเอเชียเนี่ยคือลดลงจีนลดลง คือญี่ปุ่นลดลงเกาหลีลดลงแต่ทางยุโรปเพิ่มมากขึ้น
อืม
สหรัฐ เพิ่มมากขึ้น
อืม
ตะวันออกกลางเพิ่มมากขึ้น
อืม
นะครับผม นะครับก็น่าลุ้นกันนะครับผมอ่ะ
อืม
ฟ้าเริ่มเปิดนี่คุณประดุงบอกฟ้าเริ่มเปิดแล้วแต่พื้นดินเริ่มทรุดแล้วครับ CRC มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นหรือเปล่าครับหรือควรจะขายทิ้งดีต้องดูว่าราคาเท่าไหร่ด้วยนะครับ CRC ผมมองว่า เขาก็ได้รับผลประโยชน์ทางอ้อมเกี่ยวกับเรื่องของ มาตรการฟื้นเศรษฐกิจของภาครัฐหลายๆมาตรการเหมือนกัน
อ่า ใช่ใช่
นะครับของ CRC เนี่ย
อันนี้ได้อยู่ครับ
ผมเห็นหลายๆโบรกเขาก็แนะนำมันอยู่แหละ
ครับ
นะครับเพราะว่า ช่วงไตรมาส 4 เองเนี่ยก็จะเป็นช่วงของฤดูการจับจ่ายใช้สอย
อืม
นะคนจับจ่าย ซื้อของกันเยอะแยะนะครับแล้วก็เขาก็มีธุรกิจโรงแรมด้วยดิใช่ไหม
อืมมีครับพี่โจครับมีอันนี้ก็ได้ลาบส่งอยู่แล้ว
ครับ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 จริงๆตอนนั้นราคาเขาลงมาจากเรื่องของที่เขาขายอะไรนะ
นะครับ
นะครับผม
อืมค่ะ
เดี๋ยวคงต้องลุ้นดูนะครับเห็นมีข่าวว่า
อืม
เขาอาจจะ กลับเข้าไปซื้อบิ๊กซีด้วยป่ะ
เดี๋ยวต้องรอ
ต้องรอนะ
อันนี้ผมไม่
เดี๋ยวคงต้องดูเดี๋ยวคงต้องดู
เอ่อ ต้องดู
นะครับสำหรับ ตัวของ CRC
อันนี้ผมไม่มั่นใจแล้วนะฮะอันนี้
แล้วก็ คุณลุวิทย์ก็บอกว่าสวัสดีครับชาวแก๊งนะครับคุณอ้อยก็ทักทายเข้ามานะครับมีคุณสยามถามแอดไว้จะไปต่อหรือเปล่า หมดรอบยัง
โอ้ย
อุ้ย
แต่กราฟเขาสวยนะเป็นไอ้ sideway up เลยนะ
ใช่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 
ค่อยๆขึ้น ลักษณะกราฟเนี่ยผมว่าสวยนะค่อยๆขึ้น
ใช่ใช่ใช่
มีโอกาสไปต่ออยู่นะฮะแต่ระหว่างทางอาจจะมีการพักบ้างนะครับผมแต่ภาพรวมใหญ่คือยังมีโอกาสไปถ้าดูเทคนิคนะครับ
ครับ ครับอ่ะ
อืม
ลุ้นดูนะครับแอดไว้นะครับกราฟสวย
ครับ
มีข่าวผลการตัดสินเรื่องทูป่ะครับอ๋อก็ตัดสินไปแล้วนะ
ยกฟ้องครับผมยกฟ้องคดีไปแล้ว
ยกฟ้องไปแล้วนะครับผมยกฟ้องไปแล้วนะครับทุกเรื่อง
ครับ
นะครับแล้วก็ ทำไมหุ้นเกา ก่อนควบราคาต่างกันมากเลยคือมันเป็นอย่างนั้นแหละ หุ้น มัน แบบมันอธิบายยากอะสำหรับเกาอะนะครับผม
อืม ค่ะ
บางที คือคนที่ถืออินทัชอยู่เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเขาก็มีเกี่ยวกับเรื่องเงินปันผล นี่เกาก็ปันผลระหว่างกันก็ไม่ได้มีการประกาศออกมาด้วยใช่ปะ
อืม ยังเลยพี่โจเรื่องประกาศปันผลเนี่ยยัง
ไม่มีเลยนะ จริงๆก็ควรจะประกาศได้ละถ้ามีนะครับก็คงจะไม่ได้มีแหละ
<laughs> ใช่ อ่า
นะครับผมก็นักทุนอาจจะไปคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของเงินปันผลด้วย
อืม
นะครับแล้วก็ มันก็มีคือต้องยอมรับว่าเกาเนี่ยมันก็เป็นหุ้นที่แบบอิงการเมืองหน่อยๆด้วยไง
ค่ะ
นะโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของพวกค่าไฟฟ้าค่าแรงต่าง
อืม ค่ะ
นะครับ บางทีพอมันมีเซนติเมนต์เชิงลบอะไรมาเล็กหน่อยเนี่ยราคามันก็แบบว่าสะดุดละ
อือฮึ
แต่จริงๆถ้าลงมาที่บริเวณ 40 บาทกว่าๆเนี่ยแหมผมว่าจริงๆก็น่าสนใจนะ43 บาทเนี่ยนะครับ
อืม
เมื่อวาน 43.25 เนี่ยเดี๋ยวดูนะครับว่าจะกลับขึ้นอีกรอบหนึ่งได้หรือเปล่า นะครับผม อ่ะแล้วก็ สุดท้ายหุ้น M จะไปถึง40 บาทหรือเปล่า
เอ็มนี่คือราคาเขาก็
ต้องดูราคาเป้าหมายเขาเท่าไหร่อ่ะ M
ขึ้นไปเรื่อยๆนะ
ครับโดยเฉลี่ยเขาให้ราคาเท่าไหร่
เดี๋ยวนะ
เป็ดบินแล้ว เป็ดพาบิน
เหมือนว่า
นะครับ
ทะลุราคาเป้าแล้วพี่โจถ้าเฉลี่ยน่าจะอยู่แถวแถว
ครับ
เดี๋ยวนะ สูงสุดนี่เท่าไหร่28 บาทนะ
ครับ
กรุงศรีให้28 บาทสูงสุด อืม
ครับ นะ
ราคา ถามว่าขึ้นมาเยอะไหมเยอะแล้วค่ะเยอะ
เยอะเยอะเยอะแล้วนะครับเยอะแล้วนะครับผมก็อาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการตามเข้าไปลงทุนหน่อยนะครับ
อืม อืม
มีคุณสุประชัยคุณอธิชาติแล้วก็คุณทิพาพรเขาทักทายเข้ามาขอบคุณ มากนะครับอ่ะไปดู
ครับ SET นะคะ
SET กัน
SET ตอนนี้ก็อยู่ที่ 1,281จุดนะครับผมลบไป
ครับ
6.57 จุดครับมูลค่าซื้อขาย
ครับ
31,422 ล้านบาทครับพี่โจ
อ่ะ คุณยิ้มยิ้มนะครับ พอชื่นใจไหมนะครับไม่หลุด 1,280 นะ
นะ ถ้า ใช่
<laughs> นะครับผม
ว่ายืนได้อยู่แล้วผมว่ายืนได้
ใช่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 ปตท.ขึ้น XD วัน
วันที่หนึ่งครับ
ที่ 1วันที่1นะครับ ก็ปันผล90 สตางค์
อืม
ก็อาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการไล่ราคากันนิดหน่อย
อืม
นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาจะเทกันก่อนวันขึ้น XD แล้ว
อืม
นะครับเพิ่มกลัววันจันทร์กับวันอังคารจะเทกันแล้วอะนะครับผม
ครับ อืม ค่ะ
อ่ะทั้งหมดนี้คือรายการแก๊ง4 โมงเย็นนะครับวันนี้ผมกับคุณออสขอลา นักลงทุนทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่วัน จันทร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน